ดราม่าเดือดแจ๊สกับ P9D ยังไม่จบ เพราะมีการตอบโต้โพสต์ถึงกันในรอบที่ 2 เรียกได้ว่าเนี่ยกระแสแรงสุดๆ จนช่องข่าวหลายช่องเนี่ยได้เอาไปทำข่าว แถมเป็นช่องดังๆซะด้วย และในรอบนี้เนี่ยแจ๊สก็ได้บอกว่าเห็นเสือหมอบไม่ได้แปลว่าเสือมันกลัว แล้วทาง P9D เนี่ยก็ได้บอกว่าอย่าไปท้าตีท้าต่อยใครเขาอีก เดี๋ยวต้องย้ายบ้านหนีเขาเรื่อยๆ มันลำบากลูกเมียปะทะกันอย่างดุเดือดในรอบที่ 2 แล้วข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย เป็นกระแสแรงกันจริงๆครับสำหรับดราม่าเดือดแจ๊สกับ P9D ที่เกือบทุกช่องข่าวเนี่ยก็ได้เอาไปทำข่าวหมด ส่วนใครที่ยังไม่รู้ต้นเหตุการเกิดดราม่าเนี่ยกดที่ตัวไอขวาบนเลย จะได้ตามข่าวกันทัน ผมจะพูดคร่าวๆนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากที่ผ่านมาทาง P9D ก็ได้มีปัญหากับยังกู เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคนลุมด่า P9D กันเต็มเลย รวมถึงแจ๊สด้วย โดยทางแจ๊สเนี่ยก็เหมือนมีประเด็นกับทาง P9D นะ แต่ไม่ได้ดราม่าหนักขนาดนี้ และในครั้งนี้เนี่ยผมย้ำว่าในครั้งนี้นะ เกิดจากที่ P9D เนี่ยโพสต์ว่า 20 กว่าปีนี้วงการตลกมีดราม่าผมไม่เคยไปเสือก ทุกวันนี้ยังงงๆว่าตลกมาเสือกอะไรกับผม และทางแจ๊สเนี่ยก็ได้คอมเมนต์โต้ตอบกันประมาณว่านัดเจอไหม2ต่อ2ลั่นไว้เจอหน้าเดี๋ยวรู้กัน P9D ก็บอกว่าเอาเวลาที่พิมพ์เนี่ยไปทำเพลงดิสมาดิ เรียกได้ว่าเดือดมากจนช่องข่าวเอาไปทำข่าวกันมากมายจริงๆครับ แต่มันยังไม่จบ เพราะรอบนี้เนี่ยทางแจ๊สก็ได้โพสต์บ้าง เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมขอชี้แจงดังนี้นะครับ ผมขอโทษแฟนๆทุกคนที่ผมใช้คำพูดไม่เหมาะสม แต่ผมอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ชอบมีเรื่องกับใคร ถ้าใครได้ทำงานร่วมกับผมจะรู้ดี แต่ในเรื่องที่ผ่านมาผมอดทนไม่ไหวจริงๆครับ เลยหลุดโมโหและพิมพ์ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมไป แต่ผมก็ได้มานั่งคิดนะ ว่าผมให้ราคากับคนนั้นทำไม ในเมื่อเขาไม่ได้ทะเลาะกับผมแค่คนเดียว ทะเลาะกับทุกคนไปทั่ว แล้วที่บอกว่าให้ผมมาทำเพลงดิส ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ผมอายุ 37 แล้ว ผมเอาเวลาไปทำมาหากินจะมีประโยชน์มากกว่านี้ครับ ครอบครัวผมยังต้องกินต้องใช้ อีกอย่างนะครับ ผมขอบอกตรงนี้เลย ผมไม่ใช่แรปเปอร์ ผมเป็นตลก ตลกที่คุณเหยียดกันนะครับ ผมเป็นอาชีพนี้ และผมก็รักในอาชีพนี้ผมด้วย แต่พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ผมอย่าร้องเพลงนู่นนี่ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของผมเช่นกัน เชิญคุณเลียวไปในโลกของคุณเถอะครับ จบนะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว ขอบคุณทุกคนครับ และอยากบอกกับทุกคนตรงนี้ไว้หนึ่งข้อคิดว่า เห็นเสือหมอบไม่ใช่ว่าเสือมันกลัว ขอบคุณครับ และทาง P9D เนี่ยก็ได้ไปคอมเมนต์นะครับว่า ผมทะเลาะกับคนอื่น แจ๊สมาเสือกเรื่องผม แต่ไปขอโทษแฟนคลับ เลิกหน้าด้านเถอะคนเขาดูออก โดยทางโพสต์ของแจ๊สเนี่ยก็โดนลบไปนะครับ ทาง P9D เนี่ยก็เลยไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า แจ๊สชวนชื่น หลังจากนี้สำหรับกูมึงคือตลกหน้าด้านใจหมาคนหนึ่ง ใครจะนับถือมันก็นับถือไป แต่ในใจลึกๆ มึงรู้ดีที่สุด แล้วอย่าไปท้าตีท้าต่อยใครเขาอีก เดี๋ยวต้องย้ายบ้านหนีเขาเรื่อย มันลำบากลูกเมีย ปลอล่าสุดบล็อกกูแล้ว P9D เนี่ยพี่แกนี่เดือดจริงๆครับ ต่อด้วยโพสต์ที่ว่า พวกมึงนี่เหี้ยเป็นกระบวนการเนาะ ช่องทูลงข่าวกูแต่ไปสัมภาษณ์ไอ้เหี้ยพีท ช่อง3ติดต่อไอ้ตลกแต่ไม่ติดต่อกู ซึ่งติดต่อมากูคงไม่ให้มึงเอาเวลาไปลงข่าวอื่นนะ แต่ดีเอาให้เขารู้กันทั้งประเทศปลอไอ้แจ๊สลบแชทไอจีกูทิ้งไปละ ยังไม่หมดความเดือดนะครับ ต่อด้วยที่ว่าขอโทษนะคำว่าลูกเมียไม่ใช่สถานะ แต่มันคือจริตของมึง ตลกแดกในวงการนี้ต่อไปเถอะแจ๊ส โพสต์สุดท้ายและท้ายสุด ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้คนเห็นความจริงขึ้นมา ขอบคุณที่เชื่อใจผมในเรื่องที่ผมไม่ผิด ถ้าเรื่องไหนผมผิด ผมจะบอกและขอโทษทุกคนด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาขุด เพราะทุกวันที่เหลือผมระลึกถึงความผิดในอดีตผมอยู่เสมอ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าผมไม่มีโอกาสเดินในวงการนี้ต่อไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเตรียมใจไว้ว่ามันจะไม่สำเร็จตั้งแต่เริ่ม คิดว่าจะเป็นศิลปินฮิปฮอปเมื่อ 15 ปีก่อนแล้ว กราบขออภัยผู้ใหญ่ในวงการที่ให้โอกาสผมมาโดยตลอด แต่คว้ามันไม่ได้ขอบพระคุณครับ แล้วเจอกัน ก็เรียกได้ว่าเดือดกันแบบสุดๆนะครับ แต่ทางแจ๊สเนี่ยก็คงไม่อยากมีประเด็นต่อ ก็เลยลบโพสและบล็อกเลย จะได้ตัดปัญหาไม่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้อีก แต่ทาง P9D เนี่ยเรียกได้ว่าพี่แกนี่เดือดสุดๆ ดูจากโพสต์ของทางแจ๊สเรื่องนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้เลยครับ คงไม่มีการโพสต์อะไรต่อถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ก็คงเป็นแค่การปะทะเดือดทางโซเชียลเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่าทาง P9D เนี่ยจะจบเรื่องนี้หรือไม่ หรืออาจจะได้ฟังเพลง diss ที่ปล่อยออกมาตามสไตล์ของ P9D ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ใครคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าจะจบไหม หรือจะมีต่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และต้องคอมเมนต์ให้เกียรติทุกท่านที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนี้ด้วย ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์เนี่ย ก็กด Subscribe ช่องผมไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ Peach.